เชี่ยตัวจริง R T K ตัวจริง เชี่ยแล้วกูเจอเล็กเฉยเลย เอาอะไรไปสู้อะ สวัสดีครับชาว BadnessGAMER ท่านอย่างผม gongza ครับ วันนี้ในเกม Overwatch สอง ครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมกด rank นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้สนใจอะไรหรอก แต่ว่าพอไปนั่งดูชื่อดีๆ เฮ้ย นี่มัน R T K หรือว่าเป็นผู้เล่นทีมชาติฮ่องกงครับ ใน Overwatch World ครับ ซึ่งวันนี้ผมกดมาเจอ คือผมเพิ่งเปิด rank สักพัก ก็เจอกับทีมชาติฮ่องกง ไอ้บ้า มาดูกันว่าผมจะพินาศขนาดไหนนะครับ บอกเลยว่าวันนี้สนุกมากครับกับการได้เจอครับ ก็โอเคก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ห้าสิบ บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ แบบ หนึ่ง คือ ไอ ดี และ Password และแบบที่ สอง แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ ไปเพื่อน เนโร เนโรนายต้องแบกเรา โอเค จังเหรอ เกมจีบเหมือนกันด้วย โอ้ my god นี่ดีกับตาย ตายเพื่อนสวย ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง เอาแล้วผมไปคลิกขวา ไม่ต้องฮิวเพื่อน ไม่ต้องมาไม่ต้องมาอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ ตามข้างหลังไปครับ ไปเพื่อนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คันคันคันหน้านิดนึงคันหน้านิดนึง ยูจินเรามาแล้วนะยูจินเรามานะ โอ้ หลับหลับสวยสวย ฟาดไปหนึ่ง เข้าพอยต์นะ วิดีโอไตเลยเหรอโอ้ไม่ไหว อ่าหนีไง หุ่นแตกแน่นอนตรงนี้ดีว่าไอ้นี่มาด้วย เพื่อนยิงไป ทีเมทเรามีมันก็ใช้ไม่ได้ เออตายอย่างงี้ตายอย่างงี้เออโอ้โหแล้วมาพอดีด้วย เมทเรามาเมทเรามา เอาแล้ว nerf ดิสพอดีด้วย สวยอยู่ เออแล้ว nerf ดิสมาพอดีสุดยอด ผมกดโดนดิสเพื่อน สุดยอด แล้วทำไมเพื่อนมา boost ผมวะทำไมเพื่อนไม่ boost เกนจิวะ Why nano me นาโนผมทำไมวะผมจะดิเมจแต่ที่จะนาโนเกนจิ เออ ตายแล้วเพื่อนอ่า โอ้ my god ไปต่อไปต่อไปต่อ ผมหลับ อืม สวย เป็นหัวตายเหรอเพื่อน เพื่อนดันรถหน่อยไหม เออเราจะไม่ดันรถกันหน่อยเหรอ เออ ตัวนี้ว่ะ พอยนี้ผมเล่นยากอยู่อะ เออทำอะไรได้บ้างอะพอยนี้ เรียกลงมาโอเคสวยอยู่ โอ้ดูดูดู ถอยแล้วเอาพอดับ โอ้ใครจะตายวะเนี่ย เอ่อริปเปอร์
I've stepped one.
อยากได้เหรียญทอง แต่เป็นพัท อีกใช่พี่ใช่ครับ
Sixty seconds.
ไปเพื่อน เออฟันหน้าไปหนึ่งที เออเรื่องสามสิบสามเอาเพื่อนไปไหนหมด ไม่ซับเราเล่นกลัวจังวะ โอ้ไม่น่าไหวละทรงนี้ อาร์ ที เค นี่ตัวจริงปะ
That's it. Everyone's going to Zero. Switching sides. Prepare your defenses. Select your hero.
เชี่ยตัวจริง อาร์ ที เค ตัวจริง เชี่ยแล้วเขามาเล่นซับ แล้วกูมา กูมาเจอตี้อะไรเนี่ย โอ้ my god ก็ว่ามันตึงจังวะ อาร์ ที เค ตัวจริงนี่หว่า เชี่ยแล้วกูเจอเล็กเฉยเลย เอาอะไรไปสู้วะ เฮียเจออะไรไม่เจอเจอเร็ก กูละเชื่อเลย โอ้โห เอาอะไรไปสู้เขาอ่ะผมถามหน่อยเอาอะไรไปสู้เขา ไม่ทันอีก สวย เจอใครไม่เจอเจอ อาร์ ที เค เราเชื่อเลยบ้าเอ้ย สู้สู้สู้ไว้ทุกคนสู้ สวย สู้มันสู้มันสู้มันเราอย่ายอมแพ้ ไปเรื่อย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  เอ้ยผมฆ่าเขาได้แล้วเว้ยภูมิใจ ถ้าผมฆ่าไม่ได้ดิ โอเคเมดมาละ อย่าใช้หมดนะ Don't use all out อย่าใช้หมดนะเพื่อนใจเย็น ล็อกไปหนึ่ง อ่า เซนต้า ตอนรู้ที่ไหนละ โอ้ย อาร์ ที เค เขามาแล้วว่ะ อาร์ ที เค เขาตัวมายิงผมแล้ว โอเค บอกอันนามันไม่ใช่คำตอบ พาร์ทเลยว่ะ เออ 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 ไม่ได้ เราจะยอมแพ้ไม่ได้ Time to go to rampage ไปเพื่อนลุย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สามสิบวิไฟสุดท้ายดีผมยังไม่ใช้ rampage อะ มาเลยเพื่อน จูโน่ โอ้ my god เออ ไม่น่าไหวไม่น่าไหวไฟนี้ ไฟหน้าดีกว่าไฟหน้าดีกว่าไฟนี้ไม่น่าไหวละ โอ้ my god สองหนึ่ง สวยเพื่อนนั่นแหละ ไปไปหนึ่งแล้วเออ โอเค เมโดไตลงไหน โดดหนีปะ ได้อยู่ สู้กันเต็มที่ตอนนี้คือแบบเก่งจัดอะบอกเลย ไฟหน้าเราเป็นเบตอยู่ overclock overclock ไม่อยู่ สวยเพื่อน ฮาร์ดเลยเหรอ ตาย อาร์ ดี เค เขายิงสุด นัดเดียวอ่า อ่าผมไม่ไหวแล้วเออ สุดๆแล้วครับ โคตรเดือด บ๊อบไป บ๊อบไม่โดน วอตบ๊อบ โอ้ละเชื่อเลยบ๊อบอย่างนี้ บ๊อบไม่ยื้อพอยฮะบ๊อบลงพื้นนะ
Play of the game.
ฝั่งนู้นนี่ไข่มั่งวะเนี่ย โอ้ ขวัญเอ้ยขวัญมา ที่แต่เขาแรงสูงกว่าผมเยอะเลยนะแก๊งนั้นน่ะ ไม่ได้ใกล้ๆเลยนะจริงๆ ผมบอกเลยตี้นั้นผมแรงสูงกว่าผมเยอะนะ